เออ จริงสิ พี่พันธุ์เลี้ยวแยกข้างหน้า พาหนูไปซอยหน่อยสิ
เฮ้ย มันจะดีเหรอครับคุณหนู ผมว่ารีบกลับบ้านไปอาบน้ำให้สดชื่นดีกว่านะครับคุณหนู ผมพยายามจะไม่คิดเรื่องแบบนี้แล้วนะครับคุณหนู
นะพี่พันธุ์พาไปซอยวันนี้แหละ เพราะว่าตอนนี้ร่างกายหนูอยากซอยมากๆเลย กลับถึงบ้านจะได้สวยๆไปอวดคุณพ่อไงพี่พันธุ์
จะเอาแบบนั้นจริงๆเหรอครับคุณหนู ผมว่าแยกข้างหน้าคนมันพลุกพล่านเกินไปนะครับคุณหนู เดี๋ยวผมพาคุณหนูไปซอยอีกทีหนึ่งนะครับ
ตามใจพี่พันธุ์เลยค่ะ ขอให้พาหนูไปซอยก็พอแล้ว พี่พันธุ์ทำอะไร
ก็ซอยไงครับคุณหนู
อ๋อ พี่พันธุ์เบาๆ นี่พี่พันธุ์หนูหมายถึงไม่ใช่ซอยแบบนี้ คือให้พาหนูไปสระไปซอยที่ร้านเสริมสวย
อ้าวก็ไม่บอกผมไม่ชัดเจนกว่านี้ ผมก็คิดว่าคุณหนูจะให้ผมมาซอยให้ ผมก็ซัดคุณหนูสมุดปอกเลย อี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 